สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปซื้อผักค่ะ ไปซื้อกะเพราค่ะ เดี๋ยวดูข้างทางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวชมข้างทางไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ
ทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างมันบอ
ทุกอย่างที่เจ้าของกิน
นี่จ้ะเบิ่งต้นกระถินจ้ะใหญ่ๆกำลังดอกเลยจ้ะ โอ้ยเพิ่นดูแลดีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งพริกจ้ะ ไอ้นี่ก็ขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นฉ่ายก็มี เบิ่งพริก พริกเอ่ยขายนำบ่นี่
จ้าเพิ่ง
อ๋อพริกก็ขาย ขายกระถางเท่าใดนี่
โอ้อันต้นน้อยมันขายตอนว่างหันขายต้นละสาม
ขายบ่ต้นมะเขือ
โอ้บะเขือมันบ่อันงามจ้ะปีนี้
มีหมู่อยากได้เพิ่นให้ถาม
ปีหน้าจังว่ากันจ้ะเพราะว่าปีนี้มันอันหน้าหนาว
อ๋อโอเคโอเค
มันหนาวหลายกว่าร้อน
มัน อ๋อ มันซ่า
จ้ะ
เอาต้นมะเขือ
บ่อยากให้
เบิ่งพี่อ๋อ
เพราะว่าบ้านเฮาก็รู้อยู่ตัวหนาวก็หนาวโดน
จ้าจ้าจ้า
ร้อนก็ร้อนโดน
เอาไปก็บ่อันนี้เนาะ
จ้ะบ่งามบ่ได้กินหมาก
เบิ่งพริกดกมากเลยค่ะ
อันนั้นพริกไอ้กะเหรี่ยงเครือจ้ะ
ป๊าด โอ้ย
อันนั้นจินดา
เออ จินดาพริกจินดา อันนี้ใบกินมันบ่นี่ ดกขนาดนี้นี่
ไอ้ดอกมันร่วงนำจ้ะเพราะว่ามันดกหลาย
โอ้ดกมากเลยค่ะ
แล้วมันอยู่ในกระถางน้อย
อ๋อ
You know what today?
อันต้นมะเขือ เบิ่งกำลังดอกเลยค่ะ
No, we only moved here should be 4 years in October.
Where you lived before that?
We live in Near Navi.
ผักแพรวค่ะผักแพรวบ่คิดว่าไอร์แลนด์เหนือจะมีคนปลูกได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าทางนี้จะอากาศจะนี่ต้นหยังนี่มะกรูดแม่นบ่นี่
บักนาวจ้ะปลูกจากเม็ด
โอ้มะนาวต้นมะนาวโอ้ต้นมะนาวเด้อค่ะนี่ต้น มะนาว
Yes, he from Korean Porush. He live in what the
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเนาะนี่เขาเอ่ย
ต้นทุนจ้ะ
เออต้นทูน
Mother Cross.
เบิ่งชะพู ชะ พู
You see that road?
Your husband doesn't drive a taxi, no?
โอ้ มะขามก็มี
No, taxi not
ค่ะมะขาม
Taxi man should be
Yeah, I know there's
Sunny husband.
นี่ตะไคร้ค่ะ
Ah,
มีแต่งามๆเลยค่ะ มีแต่งามๆเลย อันนี้ต้นมะเขือเทศสีดา เมืองไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ เมืองต้นทุนปาดขายบ่นี่
มันบ่ได้แยกเดี๋ยวสิจกเอาให้
ปาดอิหยังหนานะคันหน้าหนาวนี่ไว้จั่งใดนี่
บ่ตายจ้ะบ่ตายเอาไว้ในกินเฮาได้เลย
โอ๊ย บ่
จ้ะอันนี้ก็อยู่ในข้างนอกได้จ้ะบ่ได้อยู่ข้างในบ้านบ่ได้คนเข้าบ้านของพวกนี้
อ๋อ อันนี้ข่อยลงแล้วเพิ่นเอาไปกินส้มตำได้แม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
แต่ว่าไอ้ทางเหนือเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแกง
อ๋อ ถ้ามีคนสนใจอยากได้นี่ขายจังใดนี่
ต้นทุนอยากได้มาเอาเลยจ้ะให้ฟรีๆ
บ่ บ่โอ้ยเอ่ยเพิ่นใจดี ถ้าไผอยากได้มาเอาฟรีเลยเด้อจ้ะไผที่อยู่ไอร์แลนด์เหนือเนาะจ้ะเนาะต้นทุนสำหรับต้นทุนเด้อจ้ะมันมีหลายอย่างเลยจ้ะ
แต่ถ้าอยากให้
ต้นมังฮุงต้นมังฮุง
ชะอมหัวแต่เอามา
อันต้นทุน ต้นทุนที่พี่
ตะกี้ปลูกไอ้จากใน ปลูกจากในบ่ได้เอาเข้าบ้านมันเลยตาย อันนี้ก็เลย สั่งกิ่งเขามากำลังปลูก
เบิ่ง หมากอีหยังนี่ ดอกมันบ่ ดอกทานตะวันก็มีเด้อค่ะ
Like
เบิ่งนี่
but he say, come on, Shan to move because you see if he get a bit old, he should be hardly to get leave outside because they not good for
เบิ่ง ดอก ต้นกล้วยก็มีค่ะต้นกล้วย
here. กล้วยไทย
อ๋อบ่ด่างบ่บ่ด่างบ่
ด่างจะด่าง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 ดำกับด่างเหลือง
ด่างมันบ่ เอ้า ด่างอยู่มันบ่เพิ่นว่ากล้วยกล้วยสิด่างอยู่เออแต่คืออยู่เด้อล่ะเนาะ
นี่นี่นี่
คืออยู่เด้อล่ะนี่
ทายอันดังๆให้เพิ่นเบิ่งแหน่
หมากอัน อ๋อแอปเปิลแอปเปิลน้อย
ต้นละแสนคือเขาบ่
เออต้นละแสนบ่แต่แนมเบิ่งคือจั
แอปเปิลน้อยเบิ่งในแอปเปิลน้อย
I don't know
งสิมีอยู่จักหน่อยเนาะค่ะเบิ่งต้นกล้วยนะคะ
เออ
here.
อย่างสวยเลยค่ะต้น
โอ้ยเบิ่งแอปเปิลค่ะแอปเปิล มาบ้านนี้บ่ผิดหวังเลยค่ะ ของหลายมากๆแอปเปิล
Apples, every type person we have, she have same, fly everywhere.
มันบอกกะหล่ำกะหล่ำค่ะกะหล่ำ เบิ่งแหน่มีทุกอย่างอีหลีนะคะต้นอันนี้นะคะนี่เขาเรียกอิหยังนี่โอ้ เบิ่งในนี่ เศร้าหนาเลยค่ะเบิ่งกะหล่ำ กะหล่ำยังสวยนี่โดยเฉพาะ
That banana?
ตะไคร้ตะไคร้สวยมากเลยค่ะ
Yeah. Is that a banana tree?
Yeah.
Yeah. But do you think will banana grow?
ขนาด
Yeah.
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาว เดี๋ยวมาชมกันต่อนะคะว่ามีอะไรบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย